นะครับ มาจากที่ไหนเอ่ย
ฝั่งธนบุรีค่ะ
มาจากนนทบุรีเลยนะครับ สู้ๆเนาะชุดสวยงามมากเลยดูสิโอ้โหนะครับ ถ้าสมมติว่าวันนี้ครับ ถ้าวันนี้ถ้าสมมติว่าได้รางวัลเนี่ยจะบอกอะไรคุณแม่ไหมครับ
บอกอะไรคุณแม่ค่ะ
บอกว่าไงนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
บอกว่าอะไรเอ่ย รักคุณแม่ไหมเอ่ย
ขอบคุณแม่ค่ะ
รักคุณแม่นะครับผมสำหรับสาวน้อยของเรานะครับน่ารักมากนะครับเท่าที่เดินดูวันนี้กรรมการหนักใจแน่นอนนะครับ มาหนุ่มหล่อเบอร์3ของเราดีกว่านะครับ ทางนี้นิดนึงอ่ะน้องอะไรครับ
ชื่อน้องอีโน่
น้องอีโน่ อายุเท่าไหร่ครับ จำได้ไหมเอ่ย
5 ขวบ
5 ขวบนะครับมีการโกงอายุด้วยนะครับด้านข้างบอกว่า4 ขวบ4 ขวบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีการโกงอายุด้วยนะครับโอ้ชุดหล่อมากเลยคุณแม่ตัดให้ไหมครับ
ค่ะ
คุณแม่ตัดให้นะครับแล้วเมื่อคืนนอนหลับไม่เอ่ย
อยาก
นอนหลับนะครับเต็มที่เลยเนาะวันนี้เนาะ โอเคแต่ละคนนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเตรียมเสบียงกันก่อนนะครับตุนเสบียงกันก่อน อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับ พี่บ้านขอแบ่งกินนิดนึงได้ปะ
ค่ะ
อ๋อให้ด้วยนะถ้าให้พี่บ้านเดี๋ยวไม่พอกินนะพี่บ้านเอาทั้งกล่องเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อไม่ให้นะครับทั้งกล่องก็ไม่ให้นะครับแต่เอานิดเดียวนี้ได้เลยนะครับผม นะครับสำหรับสาวน้อยอ่ะคนนี้ดีกว่า